สวัสดีครับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่ก็จะมาพูดถึง Soul Fragment นะครับทุกคนนะว่าหายังไงแล้วก็ความสามารถคุณสมบัติแต่ละอันของมันเนี่ยทำให้ตัวละครเรานั้นเก่งขึ้นยังไงบ้างนะครับทุกคนนะอ่ะ Soul เนี่ยวิธีการหานะจริงๆเนี่ยอยากจะบอกว่าหาง่ายมากๆนะครับทุกคนตอนแรกอะพี่ไม่รู้นะก็คือคิดว่าจะต้องมาหาจาก boss rush ใช่ปะซึ่งโหมด boss rush เนี่ยมันก็หาได้ไม่ผิดนะครับโอกาส drop 0.1% นะครับทุกคนแล้วก็ใน shop เนี่ยมันจะซื้อได้นะครับวันละ 8 นะฮะตอนนี้พี่มีอยู่ 700 แต้มนะซึ่งไอ้ boss rush เนี่ยมัน AFK ค่อนข้างยากนะ ถ้าเราซื้อ 8 เนี่ยก็คือจะซื้อได้ทุกวันนะเนี่ยตอนนี้มันก็จะรีแล้วใช่ไหมพี่ก็ซื้อไปสมมติพี่ซื้อไปแล้วนะ8 อัน ซึ่ง 8 อันเนี่ยเราสามารถเอาไปสุ่มได้ 2 รอบนะ 1 รอบมันจะใช้ 4 Soul Fragment นั่นเองนะครับทุกคนนะ ซึ่งโหมดเนี้ยเข้าไป AFK เนี่ยมันไม่ยากหรอกแต่มันนานนะเกมหนึ่งก็ 3-4 นาทีนะไอใน Rift นี่ก็มีเหมือนกันวะ Rift Storm นี่มีปะ Soul Rift Storm อ๋อ Rift Storm นี่ไม่มีนะครับทุกคนนะ จะมีเป็นเมกาพังนะที่สามารถซื้อได้ไม่จำกัดนะ อันนี้สามารถฟาร์มเมกาพังได้ฟาร์มไอ้นี่ได้ stat key ได้นะครับ ซึ่ง 2 โหมดเนี้ยพี่ยังไม่ได้ลอง AFK นะครับ เพราะว่ามันจะใช้เวลาเล่นค่อนข้างที่จะนานนั่นเองนะครับทุกคน เอาเป็นว่าไม่แนะนำแล้วกัน ถ้าใครจะหา Soul Fragment เนี่ยคือจะหา Soul เนี่ยพี่ไม่แนะนำนะครับทุกคน แล้วก็เผื่อใครไม่สังเกตนะไอในประตูนี้ก็มีเยอะเหมือนกันนะอ่ะวิธีหาอีกวิธีหนึ่งนะใน portal นะประตูไซย่าเนี่ยทุกคนประตูไซย่าเนี่ยตอนที่เราไปทำ quest ตัวเจ้าโกฮังครับก็ได้ประตูมาโคตรเยอะนะครับทุกคนเห็นว่าโอกาส drop อยู่ที่ 0.75 นะคือโคตรจะน้อย จริง ๆ ควรจะการันตี 1 อันไปเลยนะ แล้วมีอยู่ 293 ประตูใช่ปะ
สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto แต่ไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับ มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆ ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมไปแล้ว ปิดเน็ตไปแล้วนะครับ ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวแบตเสื่อมไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยตรงนี้ดีมากๆเลยนะครับ เริ่มต้นแค่วันละ 10 บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP นะครับ ซึ่งจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบ3 เท่าเลยนะครับ ตัว MVP นั้นจะแพงขึ้นนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าและสบายกว่าครับ ใครที่สนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดผ่าน Google Play หรือ App Store ได้เลยนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด TT1234 เพื่อรับส่วนลด 20 บาทนะครับ
ถ้าการันตี 1 อันเนี่ยเข้าไปเล่นนะได้แน่ๆนะครับทุกคน1 Soul นะ1 Soul Fragment มันควรจะให้ 1 อันนะคือไม่รู้จะหายากไปไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการหาที่ง่ายที่สุดในตอนนี้นะครับทุกคนนั่นก็คือโหมด From Event นั่นเองนะครับในวันที่พี่อัดคลิปนะก็คือวันที่ 16 เดือน 9 นะอีเวนต์เนี้ยยังอยู่นะซึ่งมันอยู่มานานแล้วพอสมควร ไม่แน่ใจว่าจะออกไปเมื่อไหร่นะครับในอีเวนต์เนี้ยเราจะได้ Soul เนี่ยเราสามารถเข้าไปที่ shop นะครับทุกคนจากนั้นเนี่ยเราสามารถซื้อแคปซูลนี้ได้เลยเอ้ยแคปซูลมันปรับเป็นไม่จำกัดแล้วว่ะเมื่อก่อนมันจะซื้อได้แค่ 10,000 อันนี้มันปรับเป็นไม่จำกัดอ่ะพี่จะยกตัวอย่างสมมติพี่ซื้อ 1,000 อันแล้วกัน 1,000 แคปซูลใช้แต้มเนี้ย150,000ใช่ไหมแต่พี่มีอยู่1ล้านแต้มอ่ะพี่ซื้อมา 1,000 ก็คือแคปซูลโบลอสนั่นแหละทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ ยกตัวอย่างเปิดให้ดูแล้วกันแคปซูลอนะครับโบลอสอยู่ไหน นี่มีอยู่1,700ใช่ไหมเดี๋ยวจะเปิดหมดเลยแล้วกันนะครับนะ1,700นะทุกคน อ๋อ มันยัง max อยู่ที่ 10,000 อยู่นี่หว่าอ่ะพี่เปิดปุ๊บมาดูกันว่าพี่ได้อะไรบ้างนะครับได้ตัวละครแน่นอนนะครับ ได้ตัวละคร ไม่ใช่ได้ shiny นะ <laughs> ตอนนี้อยากได้ตัว shiny ยังไม่ได้นะเอออันนี้ฟาร์มนิ้วได้ด้วยนะได้นิ้วมา 300 เห็นปะอันนี้ 1,000 แคปซูลนะ 1,000 แคปซูลนะครับทุกคนนะอ่ะได้เงินเท่าไหร่1.4 ล้านนะครับทุกคนนะอ่ะเห็นปะได้ Soul Fragment มา 12 อันนะ อันนี้เปิด 1,000 ได้ 12 สมมุติเราเปิด 10,000 เราอาจจะได้100กว่าก็ได้นะเห็นปะอันนี้ 1,000 ได้ 12 ถ้า 10,000 แคปซูลก็อาจจะได้100บวกนะครับทุกคนนะเออซึ่งปกติอ่ะเคยเปิด10,000 ไปแล้วแหละหลายๆรอบที่ทำคลิปไปด้วยนะครับทุกคนก็จะได้ประมาณ 100 100 ขึ้นนะประมาณเนี้ยเห็นปะก็ได้มา 12 อันแล้วได้ Stat Booster อีกต่างหากนะ Stat Booster นี่ก็จำเป็นมากๆนะครับ มันสามารถเพิ่ม stat ไปทีละขั้นทีละขั้นจนถึง O บวกได้เลยนะครับทุกคนนะได้ reroll มา 2,000 นะ เปิด 1,000 แคปได้ reroll มา 2,000 นะครับทุกคน ทีนี้เราได้มาแล้วเราทำยังไงต่อนะครับว้าไปที่อัปเกรดตรงนี้นะครับทุกคนสำหรับเจ้า Soul เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้Soul นี้จะอยู่ตัวละคร NPC ก็คือยุตะนะ Soul Craft นะครับทุกคน ตอนนี้พี่มีอยู่ 324 Soul นะเดี๋ยวขอถ่ายรูปไว้ก่อน แล้วก็โอกาสที่เราจะได้เนี่ยก็คือตามนี้เลยนะ 1% 3%นะความสามารถมันทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวพี่จะพูดให้ฟังแล้วกันนะครับทุกคนเรากด craft ไปนะ ถ้าแบบเนี้ยมันตอนแรกพี่เข้าใจว่ามัน craft แล้วมันแตกหรือว่ามันล้มเหลว แต่ว่ามันหมายความว่ามันได้ซ้ำนะ มีน้องมาคอมเมนต์บอกพี่ ถ้ามันแบบเนี้ยเราไปว่าเรา soul เนี้ยเราได้ซ้ำแล้วนะทุกคน ซึ่ง soul เนี่ยมันจำกัดด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวเปิดแบบนี้ให้ดูก่อน เข้าไปที่ตรง unit ตัวละครนะสักอย่างสักตัวหนึ่งนะครับทุกคน อ่ะเนี่ย soul ที่เรามีอยู่ตอนนี้บางอันเนี่ยมันเป็น 5 ใช่ไหมมันเป็น 5 มันเก็บได้แค่ 5 อันก็คือมันเต็มไปแล้วไง soul มันเต็มไปแล้วนะครับทุกคน อันไหนที่เป็น 5 เนี่ยแสดงว่าเราได้ซ้ำเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้เราได้ซ้ำส่วนใหญ่ soul อ่ะมันจะเก็บได้แค่ 5 นะครับทุกคนนะเออไม่แน่ใจมันดูตรงไหนวะมันต้องไปที่ช่อง item ปะไปดู soul ว่าซ้ำอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยว soul อ่ะพิมพ์ว่า soul อ่ะนี่ไงมันจะบอกว่า off grid นะเก็บได้5/5อันนี้ก็เก็บได้5/5อันนี้ก็เห็นปะพี่มีอยู่ 1 อันนี้เป็น soul เงินนะอันนี้ก็ได้แค่ 5 อัน ส่วนใหญ่ soul จะเก็บได้แค่ 5 นะครับทุกคนนี่ก็ 5 นะครับทุกคน อันนี้ก็ 5 เนี่ยแสดงว่าตอนที่เราขึ้นที่เราได้ Soul Fragment คืนมา 1 อันอ่ะแสดงว่าเราได้ซ้ำนั่นเองนะครับทุกคนนะนี่ก็มาสุ่มไปได้เรื่อยๆเลยนะทุกคนนะเนี่ยสุ่มไปเรื่อยๆเนี่ยจนกว่าเราจะได้แบบ 1%หรือว่า 3%นะซึ่งไอ้1%เนี่ย Undying เนี่ยพี่ยังไม่ได้มันได้ยากเหมือนกันนะก็เคยได้มาแล้วแหละแต่ว่ายังได้น้อยนะทุกคนแสดงว่าไอ้ที่ได้ที่มันแบบเนี้ยแสดงว่าเราอาจจะได้ 23%นะอาจจะได้ 20%อะไรแบบนี้นะครับทุกคนทีนี้ความสามารถของ soul เนี่ยมันมีทั้งหมดเท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 7 ตรงหน้า craft เนี่ยมี 7 นะโอกาสได้ 7 soul ซึ่งความสามารถตรงเนี้ยทำอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวพี่จะใส่คำแปลไว้ให้ใต้คลิปด้วยแล้วกันนะครับทุกคนเริ่มที่1%ก่อนเลยแล้วกันนะอันแรกก็คือ Soul of Undying นะครับทุกคนนะสำหรับ soul เนี้ยถ้าเราใส่เข้าไปนะครับมันจะมีโอกาสที่เราอัญเชิญ unit ที่ตายแล้วเนี่ยกลับมาซึ่ง ที่เราอัญเชิญกลับมาเนี่ยมันจะมีเลือด 25% ของ Max HP ของมันด้วย สมมติเราฆ่ามอนได้ เราฆ่ามอนไปแหละแล้วมันกลับมาเนี่ยมันฟื้นคืนชีพกลับมา ซึ่งโอกาสเนี่ยมันไม่บอกปะมันไม่บอกนี่หว่าว่าโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์นะซึ่งมันจะตัวเล็กมากนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ซูมให้ดูไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านี่อันนี้คือกดซูมให้ดูนะครับจะเป็นประมาณนี้ซูมแล้วมันก็ยังไม่เห็นอยู่ดีมันไม่ชัดเท่าไหร่นะครับทุกคนอันนี้กด Windows ไม่เป็นไรอ่ะโอเค เอาเป็นว่ามันจะมีโอกาสอัญเชิญศัตรูที่ตายแล้วกลับมานะครับซึ่งโอกาสอัญเชิญไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์นะแต่ว่าอัญเชิญมาแล้วเลือดจะเป็น 25% ของ Max HP ตอนที่มันตายประมาณนั้นนะครับทุกคนแล้วทีนี้ก็ soul ที่2เนี่ย 3%นะเป็น soul เงินนะครับทุกคนก็คือมันจะเพิ่มการสร้างเงินให้เรา 15% นะครับแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายของ skill ลงนะครับ 30% นั่นเองนะลดค่าใช้จ่ายของ skill ใช่เหรอ skill มันเสียเงินด้วยเหรอน่าจะหมายถึงว่าลดค่าใช้จ่ายของตัวละครนะทุกคนลง 3% นะครับเอ้ยไม่ใช่ 30% แล้วก็สร้างเงิน 15% ลดเนี่ยจากสมมติว่าอันนี้มัน 2,800 ใช่ไหมมันก็จะลดลงไป 30% นะพี่มีอยู่หรือเปล่าวะพี่ใส่ให้ดูได้ไหมเนี่ย soul เงินอันนี้หรือเปล่านี่จะเป็นน่าจะเป็นอันนี้นะทุกคนน่าจะเป็นนี้เดี๋ยวลองใส่ให้ดูสิ ตอนนี้ค่าอัพมันอยู่ 2,800 ใช่ไหม ตัวละครเอโตะนะค่าอัพมัน 2,800 เราไปที่ detail นะ <coughs> เอ้ากดไม่ได้ค้าง กด detail ไม่ได้ทุกคนเกมค้าง <coughs> เป็นไรครับเนี่ย กดปุ๊บ detail กด detail ได้แล้วแล้วก็ใส่ soul เงินอยู่ไหนอันนี้เหรอใช่อันนี้เปล่าวะอันนี้แหละตอนนี้มันใส่โบลอสอยู่ใช่ไหมใส่ตรงนี้ไปเฮ้ยทำไมอันนี้มันแปลว่า cost -45 วะมันไม่ตรงวะไม่ใช่อันนี้น่าจะเป็นอันนี้สิทางนั้นอันนี้เป็น soul นี้นะครับทุกคนใส่ไป ก็ 2,800 ใช่ไหมก็จะเหลือ 1,960 เห็นไหมเหลือ 1,960 เห็นปะมันลดเงินไป 30% ประมาณนี้นะครับทุกคนอันนี้ก็จริงๆก็คือเอามาใช้ได้เลยนะแต่ว่ามันมีวิธีเอา soul เนี่ยไปรวม craft ได้อีกนะครับทุกคนแล้วก็ 3% ต่อไปก็จะเป็น Soul of Fire นะครับทุกคนที่เราได้ยินคุ้นๆหูนะ Soul of Fire นะมีโอกาส 5% นะครับที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะ Burning นะก็คือเป็นสถานะเป็น dot นะทุกคนนะประมาณนี้แหละแต่ว่าทำ damage เท่าไหร่ไม่บอกนะครับทุกคนแล้วมันก็ไม่สามารถติดซ้อนทับกันได้ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็อัน soul เนี้ยน่าสนใจนะไอ้ 7% นะครับทุกคน Soul of Change นะครับทุกคนนะมีโอกาส 50% นะครับที่จะทำ damage 2เท่าทุกๆการที่เราใช้ skill ไปแล้ว3ครั้งนะถ้าเราใช้ ability ไปแล้ว3ครั้งมีโอกาสทำ damage เพิ่มขึ้นต้องแบบ 50% เยอะนะถือว่าเยอะเลยนะทุกคนแล้วก็อันนี้ The Soul of Prejudice นะครับทุกคน Prejudice นะครับทุกคน soul นี้โอกาส drop อยู่ที่ 20% ซึ่งมันจะออก3เนี้ยออกบ่อยนะ3เนี้ยเราจะมีครบก่อนนะก็คือจะมีเป็น5 5/5 ก่อนนั่นเองนะสำหรับ soul นี้นะครับทุกคนนะ unit เนี่ยสาย DPS นะครับได้รับ damage เพิ่ม 30% นะครับแต่จะได้รับ damage จากศัตรูเบาลงด้วย 10% นะครับทุกคนนะเพิ่ม damage 30% เลยเหรอเพิ่มเยอะจังอะแล้วมันบอกว่า unit ต้องเป็นสาย DPS ด้วยแล้วมันคำนวณจากอะไรวะเนี่ยก็คือ DPS ต้องเป็นตัวที่ตีเร็วใช่ไหม เออ soul นี้แปลกๆนะ ก็คือพูดง่ายๆก็คือเพิ่ม damage 30%แล้วก็รับ damage จากศัตรูเบาลง 10%นะครับทุกคนนะ แล้วก็ไออีกอันหนึ่งก็คือ Soul of Slot นะครับ unit ของคุณเนี่ยจะแข็งแกร่งขึ้นมากนะครับ buff พลังโดยรวมนะครับ Be powerful อันนี้มันพิมพ์ไม่รู้เรื่องนะ ไม่แน่ใจว่าคือยังไงนะครับทุกคน ก็คือ <laughs> อาจจะเพิ่ม stat หรือเปล่า ตรงนี้ไม่แน่ใจเห็นปะมันไม่เขียนอะไรบอกชัดเจนนะ แล้วก็อันเนี้ยน่าสนใจนะครับทุกคนไอ้23%เนี้ยใช้งานได้อยู่นะ ก็คือ of Greed นะก็คือเขาเรียกว่าอะไรทำให้เราดวงดีนะทุกคนนะ เพิ่มโอกาส drop item 25%แต่ว่ามันจะลด damage เรานะครับทุกคนไอ soul ตัวนี้นะ เออ powerful จริง ๆ ตรงนี้มันบอกปะวะ แต่ว่ามันไม่ stack นะไอต้องไปที่ตัวละครสิยกตัวอย่างเป็นเอโตะอีกแล้วกันนะPrejudice Prejudice นะครับทุกคนมาดูที่ Prejudice ไม่ใช่ Prejudice Prejudice <laughs> อยู่ไหนวะ Prejudice อ่ะนี่ไงทุกคนสำหรับไอ soul ตรงนี้ที่พี่บอกว่าพี่มี5/5ไอ้มันเขียนหน้าเมื่อกี้หน้า craft อ่ะมันเขียนไม่ชัดเจนนะครับทุกคนแต่ว่าหน้านี้มันจะมีความหมายให้ค่อนข้างที่จะชัดเจนเหมือนกัน ถ้าเป็นเขาเรียกว่าอะไรถ้าเป็นธาตุเดียวกันอ่ะหรือไม่ใช่ดิถ้าเป็นศัตรูที่เราชนะธาตุเนี่ยเราควรจะใส่ soul นี้ไปนะทำให้เราทำ damage เพิ่มขึ้น 100%แต่ถ้าเกิดว่าเราแพ้ธาตุนะครับทุกคนนะเราจะสร้าง damage ลดลง 99%นะก็ คือเราต้องมั่นใจก่อนเราต้องรู้ก่อนว่าเราชนะธาตุนะครับทุกคนถ้าเราชนะธาตุเออเราเอา soul นี้ไปใส่ได้เลยนะครับทุกคนเออโอเคไหมประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับ soul ต่อไปนะครับสำหรับไอ้หน้า craft เนี่ยมันจะมีประมาณนี้แหละหน้า craft มันจะมีเท่าไหร่มี7 soul นะครับทุกคนใช่ปะ2 4 6อ่ะมี7 soul นะก็สุ่มไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ ทีนี้เนี่ยเราสามารถเพิ่มความสามารถของ soul ได้ในหน้า craft นะครับทุกคนเราสามารถมันจะมี soul ที่ craft ได้เนี่ยอีก 5 อันนะซึ่งที่เขาใช้กันก็จะเป็น Agony นะครับทุกคนนะจะเป็น Agony เนาะแล้วก็จะเป็น soul เงิน อันเนี้ยมันก็จะลด cost ตอนแรกลด cost 30%ใช่ไหมตอนเนี้ยกลายเป็นลด cost 45%นะครับทุกคนแล้วก็จะมีอันนี้ก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะนี่อันนี้ใช้ได้อยู่เหมือนกัน ก็คือเขาเรียกว่าอะไรมีโอกาส 35%ที่เราจะ summon มอนออกมานะไอเลือดไอมอนที่ summon ออกมาเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร unit stat เนี่ยของตัวที่เรา summon ออกมามันจะเป็นเขาเรียก 75%ของตัวเราเลยนะครับค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวพี่จะมาพูดทีละอันละกันนะพี่จริงๆพี่แปลข้อมูลไปแล้วแหละเดี๋ยวพี่จะใส่ไว้ให้ใต้คลิปด้วยนะครับทุกคน สำหรับ Agony ก่อนเลยนะ Agony เนี่ยที่เขานิยมกันนะครับตอน craft เนี่ย Agony มาใช้งานนะมันจะลด ability cooldown นะครับทุกคนเนี่ยลบ 10%นะ 10% ability cooldown นะครับทุกคนจากนั้นเนี่ยมันจะ immune ด้วยนะก็คือมันจะไม่โดนนะไม่โดนแช่แข็งไม่โดน stun นะครับทุกคนแล้วก็ลด skill cooldown อ่ะลด skill cooldown พี่พูดไปแล้วนี่ว่า แล้วก็มันบอกว่าเราจะได้โล่ด้วย 8,000 นะ 8,000 8,000 หน่วยนะ แต่ว่าเลือดเราเนี่ยต้องต่ำกว่า 30%ถึงจะได้โล่ ซึ่งโล่ตรงเนี้ยพี่ไม่แน่ใจว่า ถ้าศัตรูตีเราต้องตีเรา 8,000 ครั้งหรือเปล่า หรือว่ายังไง อันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ หรือว่า ศัตรูตีเรา 10,000 โล่หายไปเลยนะ สมมติศัตรูตีเราเข้า 10,000 damage ไอ้โล่ 8,000 เนี่ยหายไปเลย หรือว่าโล่ shield นับเป็นฮิตนะ เหมือนเกมอะไรว่า All Star All Star X อ่ะเออ มันจะนับเป็นฮิตใช่ไหมเวลามีโล่เนี่ยมันจะนับเป็นฮิตต้องตี 8,000 ฮิตอะไรแบบนี้หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ ใครรู้รายละเอียดคอมเมนต์ได้นะ แต่พี่เดาว่ามันน่าจะตีฮิตเดียวอ่ะ สมมุติศัตรูตีเราด้วย damage 10,000 โล่ก็แตกอะไรแบบเนี้ย เข้าใจน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคน เออแล้วก็อีกอันนึงแล้วกันพี่ขอพูด soul นี้เลยแล้วกันไซคอบนะอย่าลืมใส่โค้ดนะ soul เนี้ยได้จากการใส่โค้ดนะครับทุกคนสำหรับ soul ไซคอบมันต้องใส่ให้ดูถึงจะเห็นนี่หว่าต้องไปหน้านี้ แล้วก็ไซคลอปนะครับทุกคนนี่ไซคลอปสำหรับ soul ไซคลอปนะครับทุกคนหลังจากที่เราเนี่ยใช้ skill นะเห็นปะ after 3 ability นะหลังจากใช้ skill ครบ 3 ครั้งนะ มันจะลด cooldown ของเราลงไปเนี่ย 10%นะครับทุกคนแล้วก็เพิ่ม damage 20%แล้วเขาก็ cap ไว้ให้ด้วยนะครับ cap เนี่ยของ cooldown เนี่ยสามารถ cap อยู่ที่ 40%แล้วก็ damage cap อยู่ที่ 60%นะครับทุกคนนะถ้าพูดง่ายๆก็คือเพิ่มลด cooldown เนี่ยทำให้เราตีเร็วขึ้น 40%แล้วเพิ่ม damage 60%นะครับทุกคนหลังจากที่เราเต็ม cap เนี่ย 40 กับ 60 เนี่ยถ้ามันเต็มแล้วนะครับเราจะได้โบนัสนะครับอัตรา critical เพิ่มขึ้นอีก 1%ต่อการใช้ skill 1 ครั้งนะครับสูงสุดอยู่ที่ 50%นะโคตรดีนะ soul เนี้ยใส่ให้ตัวเอโตะได้เลยนะเป็น damage ได้นะครับทุกคนโคตรดีดีมากๆนะครับทุกคนสำหรับ soul นี้ได้ฟรีจากโค้ดนะครับอย่าลืมใส่โค้ดกันด้วยนะทิ้งไว้ให้แล้วใต้คลิปนั่นเองนะครับถ้าใส่ไม่ได้เนี่ยเลเวลอาจจะไม่ถึงนะครับอาจจะต้องไปทำเลเวลมาก่อนพี่ไม่แน่ใจว่ามีจำกัดเรื่องของเลเวลหรือเปล่านะอ่ะ ทีนี้ soul ต่อไปนะครับทุกคนก็เป็นเมื่อกี้อโกนี่ใช่ไหม Domain of Love นะนี่มันจะบอกด้วยนะว่าใช้อะไรบ้างนะใช้ Soul Fragment ในการ craft ใช้ Soul of Fire 1อันแล้วก็ใช้อันนี้เป็นเกียร์นะก็ไป craft มาก่อนนะก็ craft ได้เลยค่า craft 2,000 โคตรถูก อันนี้ Dragon Ball 1นะครับแล้วก็ Soul of Undying นั่นเองนะสำหรับDomain of Love นะคืออะไรนะ ก็คือมันจะเป็นการฟื้นคืนชีพศัตรูที่ถูกฆ่านะมีโอกาส 35%นะที่มันจะฟื้นคืนชีพศัตรูที่เราฆ่าไปแล้ว ซึ่งถ้าสำเร็จนะครับ 35%เนี่ยถ้ามันสำเร็จเนี่ยมันจะอัญเชิญขึ้นมาใช่ไหม1ตัว โดยมีค่า 75%ของตัวเราโคตรโกงนะทุกคน เป็น 75 ของตัวเรานะ ไม่ใช่เป็น 75%ของตัวที่เราฆ่านะครับทุกคน เออซึ่งไอ Soul of Undying เนี่ยก็โอกาส drop รู้สึกว่าจะอยู่แค่ 1%นะเออ Undying เนี่ยโอกาส drop 1%ตอนที่เราไป craft ตรงยูตะ ส่วนบอล1เนี่ยอยู่ในโหมด Storm Event นะครับทุกคนนี่บอล1หาจากหน้านี้ได้เลยนะครับทุกคนประมาณนี้เนาะ แล้วก็ soul นี้พี่ยังไม่มีนะ soul นี้เป็นสายคีเว้ยทุกคน soul ที่ชื่อว่า Soul of Visual นะครับ soul นี้คือพี่ยังไม่มีนะครับทุกคนทุกครั้งที่เราเนี่ยโจมตีเป้าหมายแล้วติดคีนะครับมันจะเพิ่มในส่วนของ damage 1%ให้เรานะสูงสุดเนี่ยก็คือเพิ่มเป็น 100%เลยนะอันนี้จริงๆก็ดีเหมือนกันนะเออน่าไปทำว่ะน่าสนใจนะเพิ่ม damage ได้ 100%นะก็คือพูดง่ายเราตีตีไปเหอะยิ่งเอโตะน่าจะเหมาะอยู่เหมือนกันนะถ้าเอโตะมัน cri ไม่บ่อยก็จริงนะแต่ถ้ามันติด cri เรื่อยๆมันก็ 1% 1% 1%มัน stack ไปจน 100%นะเออ soul นี้น่าสนใจว่ะเดี๋ยวพี่ไป craft soul นี้มาใช้บ้างดีกว่า ค่า craft 20,000เลยทีเดียวนะ ของ craft เราสามารถกดดูได้เลยนะ มันจะอยู่ใน Ranger State ไอ้พวกนี้แหละเออก็ไปหามาใช้เยอะเหมือนกันนะใช้100ชิ้นเลยอ่ะ แล้วก็อันนี้เป็นอีก soul หนึ่งที่เขาใช้กันบ่อยก็คือ soul เงินนั่นเองนะครับทุกคนสำหรับ soul ตัวนี้นะครับมันจะลดค่า cost ของตัวละครไป 45% นะครับทุกคนแล้วก็เราจะได้เงินเนี่ยไอเงินการสร้างเงินเนี่ยเราจะสร้างเพิ่มขึ้น 10%นะทุกคนแล้วก็ทุกการโจมตีเนี่ยครบ 5 ครั้งเนี่ยมันจะ generate เงินได้อีก 3%ด้วยนะอันนี้ถือว่าดีเหมือนกัน ก็ใช้บอล3นะแล้วก็ Soul Fragment นะครับทุกคนแล้วก็ใช้ไอ soul เนี้ย Soul of the List นะครับ2ชิ้นนะครับทุกคนนะค่า craft 2,000 ประมาณนี้ ก็เป็น soul ที่นิยมใช้งานกันอยู่เหมือนกัน เพราะว่าลดค่า cost ไปเยอะมากนะ 45%นะครับทุกคน แล้วก็ soul สุดท้ายนะจริงๆก็สุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดนะ สำหรับ soul ตัวนี้นะครับแคชเชนนะครับทุกคนนะเอฟเฟกนี้เนี่ยทำให้เรามีโอกาสได้ drop soul สมมติว่าเราใส่ soul ตัวนี้นะแล้วเราเอาไปเล่นเนี่ยมันสามารถเอาไปเล่นได้ทั้งหมด 20 stage นะครับทุกคนก็คือเล่นได้ 20 ครั้งนะแล้ว soul มันจะหายไปนะมันจะเพิ่มโอกาส drop soul ให้เรา 33%นั่นเองนะครับทุกคนยกตัวอย่างเช่น เราอยากจะหา soul ใช่ไหมเราไปหาในโหมด raid ใช่ไหมมันจะมี soul อันนึงที่อยู่ใน raid นะครับทุกคนวางมาที่ raid Graveyard นะครับทุกคนใช่ Graveyard ป่าวะไม่ใช่ดิอันแรกนะ Soul Steel Bit นะ อ่ะ soul นี้มันจะมีนี่มันจะมี soul อยู่ตรงนี้นะ The Soul of Steel Bond นั่นเองนะครับสำหรับ soul ตัวนี้นะครับมันจะโอกาส drop อยู่ที่ 0.5%ถ้าเราใส่ไอ soul เมื่อกี้มันจะเพิ่มโอกาส drop มาอีก 33%ไม่แน่ใจว่าคำนวณยังไงนะแต่พี่จะมาหาอยู่เหมือนกันพี่ก็ยังไม่มีนะ soul ตัวเนี้ยแต่ว่าไปหาข้อมูลมาแล้วนะครับ soul ตัวนี้เนี่ยมันจะสร้าง damage 10%นะครับภายใน 2 วิแก่ศัตรูที่โดนนะแล้วก็ทำให้ศัตรูติด stun 1 ครั้งเป็นเวลา 0.4 วิไม่แน่ใจว่าเอฟเฟกต์เนี้ยมันจะติดเรื่อยๆทุก 2 วิหรือเปล่านะครับทุกคนนะคิดว่าน่าจะติดทุก 2 วินะก็คือทุก 2 วิจะสร้าง damage 10%นะครับแรงขึ้น 10%เนาะแล้วก็ติด stun ด้วย 0.4 วินะครับแต่เป็นแป๊บเดียวอะ 0.4 วิถ้าคูณ 3 เนี่ยเรามองไม่ทันนะคูณ 3 0.4 วิมันแป๊บเดียวนะหรือว่า0.4 วินี่คำนวณมาจากคูณ 3 แล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะอ่ะก็คือ soul ตัวนี้นะครับซึ่งมันหาได้จากตรงนี้เท่านั้นนะครับทุกคนนะก็น่าจะหมดแล้วนะน่าจะไม่มี soul อะไรแล้วนะครับทุกคนนะพี่น่าจะพูดหมดแล้วนะหรือว่าพี่พลาดตกหล่นตรงไหนไว้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับทุกคนซึ่งที่แนะนำสุดๆก็น่าจะเป็น soul ใหม่ตอนนี้นะครับก็คือนี่เลยแนะนำอันนี้มากๆเลยนะใส่ให้เอโตะนะครับเก็บได้แค่ 1 ชิ้นด้วยนะได้จากโค้ดนะฟรีจากโค้ดนะแล้วก็ที่เขาใช้กันบ่อยๆก็อาโกนี่นะเพราะว่ามันลด ability นะจริงๆมันควรจะเห็นความสามารถตรงนี้นะกดวิวเห็นไหมกดวิวก็ไม่เห็นนะทุกคนความสามารถเนี่ยมันน่าจะกดแล้วมันควรจะบอกตรงนี้นะเกมน่าจะไปเพิ่มมานะครับทุกคนแล้วก็จะเป็น soul เงินเนาะ soul เงินที่เขาจะใช้กันไหนวะ soul เงินอันนี้ป่ะนี่อันนี้มั้งน่าจะเป็นอันนี้นะอันนี้เป็นอันแรกใช่ไหมที่เราได้มาแล้วก็เอาไป craft มาเป็นอันนี้ป่ะ ก็คือ soul ลดเงินนั่นเองนะครับทุกคนอันนี้ไม่ใช่อันนี้น่าจะเป็น item เอาไว้ craft พวกเกียร์อะไรแบบนี้แหละประมาณนี้อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนนะน่าจะมีประมาณนี้นะครับทุกคนนะถ้าพี่ตกหล่นตรงไหนไปก็สามารถคอมเมนต์เสริมกันใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนสวัสดีครับ